รกจังเลย เล่นกันสนุกสนานเหลือเกิน รกมากๆ รกมากๆเลย เขาชอบเล่นกล่องโฟมนี่โฟม ลับเล็บไง ลับเล็บ นี่เดี๋ยวค่อยฝาก ลับเล็บลับเล็บห้ามกัดสายไฟนะ นะแม่พวงมาลัยมาให้ เอาพวงมาลัยมาให้ ให้ใครดี ให้ใครดีให้ลูกหมู ลูกหมูกลัวลูกหมูไม่เคยเห็น ประหลาดไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่เคยเห็นมาก่อนกลัว กลัว <laughs> ไม่เคยเห็นมาก่อน ยูกลัวไหม ยูกลัวไหม ยูกลัวเปล่า แมวบ้านนี้ไม่เคยเจออะไรเอาอะไรมาให้ดูครั้งแรกนี่จะแบบ ประหลาดใจกัน มันจะประหลาดใจอะไรกันนักกันหนาอ่ะคล้องมาลัยให้ เฮ้ เอาแป้งมาทาขอหวย <laughs> มันกลัวมันกลัว มันไม่เคยเจอโอ้ยขน ไม่ได้ใส่หน้ากาก ขนเยอะมาก เพิ่งขึ้นมาฟ้าร้องบึ้มบั้ม ถนนก็น้ำท่วม น้ำท่วมถึงหน้าแข้งเลยข้างล่าง ขึ้นมาถึงฟุตบาทเลย ฟ้าก็ยังร้องฟ้าแลบแป๊บแป๊บอยู่ ฟ้าร้องฟ้าแลบกัน แตะแตะแตะ แตะ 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 <laughs> รู้นะคิดอะไรเมื่อกี้นอนทางบนนี่เดินลงมาทางล่าง แตะแตะ แตะขา จะขึ้นมานอนตักแล้วสิ รู้นะคิดอะไรอยู่อ่ะรู้นะรู้นะ เห็นแม่เขียนหนังสือมันมานอนทับหนังสือ <laughs> หมึกม่วงยังติดอยู่เลย <laughs> หมึกม่วงค่ะ ดูพุงย้อยเลยพุงย้อยเลยพุงย้อย พุงย้อย ฮัลโหล มาคุยกันหน่อยชิ มาคุยกันหน่อยจี เนี่ยหูยังไม่หายเลยนี่โดนเล็บน้องนัดตบ <laughs> นี่ทาหมึกม่วง รักษาแผลหายหมดแล้ว ที่โดนอายุ ตีหัวแตก <laughs> โดนตีหัวแตกขนขึ้นเต็มแล้ว หายแล้วแผลหายแล้ว ขน ตัว เนื้อมันเยอะ ขนแยกไปหมดเลยขนนุ่มนุ่มเลย ขนนุ่มจัด หวีไปทางไหนก็ไป ขนนุ่มนุ่ม นุ่มมาก นุ่มมากเลย นุ่มมากๆเลย เจ้าอยู่ นอนแล้วนอนแล้ว นอนแล้ว หลับแล้วขาห้อยลงมา นอนล่าไปไหนเนี่ย <coughs> นอนล่าไปไหนนะ นอนล่ามไปไหนนะ นี่เอง ทำไมเมื่อกี้แม่หาไม่เจอ <coughs> แม่นางงาม อุ้ยเกากีตาร์อุ้ยเกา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  เกาเกาเกา แม่นางงาม ดูดูดูมารับเล็บ นี่ตู้เย็นนะมารับเล็บ นางงามนางงามตู้ปลา <laughs> นางงามตู้ปลา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นัดเลียให้ผมมั่งเซ เลียให้เราบ้าง เลียขนให้เราบ้างว้าว <laughs> ว้าว ว้าวตื่นกันแล้ว ตื่นกันแล้ว สี พันขาพันขาจะเอาอะไรนะ จะเอาอะไรนะ ยุกยิกยุกยิก ยุกยิกยุกยิก สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม แมว4Cat Story ขอบคุณค่ะทุกท่านที่มากดไลค์ให้ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีและมีความสุขตลอดไป